อนุโมทนาครับ อ่าญาติโยมชาวบ้านสำโรง อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ยินเนาะ ขึ้นสิเบิร์ดอะไร ขึ้นสิเบิร์ดอ่ะ ผู้ที่สิมาเสบาตอนสอบนี่ขึ้นสิเบิร์ดอ่ะเนาะ อ่าประจำทีเด้อ ขั้นแรก ขั้นแรกนี่สิถวายให้ เอ่อ ลำดับแรกนี่สิให้เพิ่นนะ ว่าก่อนอนุโมทนาก่อนสมโมทนียกถาก่อนเสร็จแล้วให้พร ให้พรเสร็จแล้วก็เสียออกเดินรับบิณฑบาตเด้อ อืม
ดี
พรยังให้เรียบร้อยแล้วก็ ออกเดินรับบิณฑบาตมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เลิกดีเด้อมื้อนี้ เทวดาซอยให้ซุ่มเย็น <laughs> นะ เย็นเย็น เป็นอุปสรรคนิดนึงสำหรับสมณเณรบิณฑบาต นิมนต์อาจารย์พระครู สุทธิธรรมโมภาสเออสัมโมในสักหน่อยหนึ่งอนุโมทนาให้โยมมาสักหน่อยบอกกับอนุพีสุรกิจ อ่า ถวายหลวงพี่สุรกิจอ่ะ หรือหลวงพี่เอ่อหรืออาจารย์พระครู สัมโมทเป็นแค่สักหน่อยหนึ่งอ่าอนุโมทนาจะมาให้พร
ขอโอกาส หลวงพ่อพระครูจารุวรรณโสภณ เจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย เจ้าวาดวัดเกษมสุข และเพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรญาติโยมชาวบ้านสำโรงใน มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ได้ พาเณร บวช ภาคฤดูร้อน ประมาณมาสายนี้ประมาณสามสิบกว่ารูป ทั้งเณรพี่เลี้ยงทั้งพระพี่เลี้ยง
สาธุค่ะ
สิได้มาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง
อนุโมทนาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
กับญาติโยมบ้านสำโรงใน ก็ถือว่าเป็นบุญบุญนั้นย่อมเป็นทานด้วยมากบุญ กุศลส่งสู่สถานนิพพานเอง เฮาท่านทั้งหลายผู้เป็นชาวพุทธ เกิดมาได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นจิตใจของเฮาส่งไปสู่ ชาติหน้าภพหน้าใด ถ้าเฮาสิดีได้ก็ดีด้วยบุญด้วยกุศล โดยธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเฮาเป็นชาวพุทธก็ให้ พากันรีบเร่งขวนขวายเอาเด้อ ตามเฮายังมีชีวิตอยู่ เฮาบ่ฮู้ดอกว่ามื้อใดเฮาสิจากโลกนี้ไป อบรม บวชสามเณรภาคฤดูร้อนก็ขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจ ของญาติโยมทั้งหลายที่ได้ รวมจิตรวมใจกันมาถวายใส่บาตร สามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้ ก็ขออ้างอิงเอาบุญเอากุศลเอาคุณงามความดี อ้างอิงเอาคุณของพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาให้ท่านทั้งหลายจงหายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งปวงให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนสาร ทำมาค้าขึ้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองได้ทอง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอความปรารถนานั้นๆของท่านทั้งหลาย จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร ต่อไปก็เตรียมกรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลี ยะถา วาริวะหา ปูราปริปุเรนติ